สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มา3ใบ3แบบคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เณรน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อหวยหรือยังโยม หวยเณรน้อยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 83 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดก่อนนี่เข้า 3 ตัวตรงเลย งวดบางหนึ่งหันเข้า 2 ตัวค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใบแรก 857 574 57 74 แล้วก็ 48 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามเณรน้อยนี่ก็สิเห็นเนาะค่ะว่าเขาดีแม่นดีค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งให้ชม เจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นก็เอามาให้เบิ่งคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe ให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กราบไว้แทบอกงามๆค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่น้องถืกเลขให้พี่น้องรวยให้พี่น้อง มีเงินมีทองมีโชคมีลาภตลอดปีค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของสาวสวนแตงค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี้หลุดเนาะค่ะ แต่ว่าเกือบได้ 3 โตโตดค่ะพี่น้องค่ะ สาวสวนแตงนี่ก็แม่นค่ะคือกันเด้อค่ะเด้อ เข้าดูเข้าบ่อย งวดที่แล้วหลุดงวดนี้อาจสิมาก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ 7557 1551 8558 91 94 95 แล้วก็ 74 งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 64 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดสุดท้ายของปี 64 นี่ สำหรับเดือนนี้เลขสิออก 3 เที่ยเด้อพี่น้องเด้อ ออกวันที่ 1 วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 30 ส่วนเดือนมกราคมออกเที่ยเดียวค่ะ วันที่ 16 งวดสุดท้ายของปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาต้องรวย เฮาต้องปังค่ะ คัดสรรเลขเด็ดๆ เลขแม่นๆ มาฝากมาต้อนคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สาวสวนแตงปันไปเป็น ต่อไปเป็นของใบสีฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ ใบสีฟ้างวดที่แล้วนี่ก็เข้า 2 ตัวบน วันนี้เอามาฝากเลข 3 ตัวแล้วก็มีเลข 2 ตัวเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใบฟ้าพารวย ว่าซั่น แอดใบฟ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 คันรางวัลที่ 1 พลาดก็ให้ถืกรางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน ให้รวยๆ กันทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ